ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงความหนักแน่น ความเป็นปึกแผ่น ความน่าเชื่อถือ พลังของท่านจะช่วยเสริมคำพูดคำจา ให้หนักแน่นเสมือนภูผา หนักแน่นดังขุนเขาที่เชื่อถือได้ ไพ่บ่งบอกลักษณะนิสัย ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และเหตุการณ์ที่เผชิญอยู่ได้ดี ท่านเป็นคนที่มีความหนักแน่น พูดจามีหลักการ มีความมั่นคง อยู่กับร่องกับรอย ไพ่บอกด้านการงาน ท่านจะได้พบกับเพื่อนสนิทที่คบหากันมานาน มีการเจรจาติดต่อที่แน่นอน ท่านจะได้งานที่เกิดขึ้นจากการติดต่อมาก่อนหน้านี้ และท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนสนิทอย่างไม่คาดคิด ไพ่บ่งบอกด้านการเงิน ท่านจะได้รับเงินจากการติดต่อเจรจาเป็นเงินก้อนโต เช่น เงินที่ได้จากการเป็นนายหน้าค้าขายที่ดิน หรือเป็นนายหน้าในการค้าขายอื่นๆ ไพ่บ่งบอกความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้รับ การติดต่อจากเพศตรงข้าม หรือได้พบกับเพศตรงข้าม หรือคู่ครอง หุ้นส่วน ที่อยู่ กันด้วยแล้วมีความเกื้อกูล และมีความมั่นคง ถาวรต่อกัน ไพ่บ่งบอกด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือครอบครัวของท่าน มีความรักสามัคคีต่อกัน มั่งมีสีสุขไปด้วยบ้านที่ดินยานพาหนะ ที่มีความใหญ่โตโออาหรูหรา ท่านจะมีความสุขใจ หากได้เดินทางท่องเที่ยว ท่านจะรับความสนุกสนาน ถ้าต้องการมีบุตร ท่านจะได้บุตรที่ช่างพูดช่างเจรจา ไพ่บอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะมีการเดินทางไกลในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่บ่งบอกด้านโชคลาภ ท่านจะพบกับความสำเร็จที่ยั่งยืนมั่นคง ความสำเร็จกับโชค จะได้มาจากการติดต่อและการดำเนินการด้วย ตัวคุณเอง ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ควรระวัง ท่านอาจจะพบกับปัญหาและอุปสรรค มีความขัดแย้งเกิดขึ้นจากการพูดการจา หรืออาจจะหมายถึงการมี เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดซึ่งจะเกิดความสูญเสียที่เกิดขึ้น และเป็นความเสียหายที่กินระยะเวลายาวนาน สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงการวิเคราะห์การตัดสินใจทำการสิ่งใดที่ต้องระมัดระวัง ความฉาบฉวยชั่ววูบเหมือนลมพัด และมักส่งผลให้เกิดลมแรงที่แปรปรวนได้ง่ายเสมอ จนอาจเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรอบคอบในการทำอะไรเท่าใดนัก ใจร้อนกว่าที่คิด มักเกิดจากความผิดพลาดได้ง่าย มีนิสัยชอบทำสิ่งใดตามอารมณ์ตนเอง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่าน จะได้ทำงานด้านการสำรวจที่ดินรังวัดและเป็นผู้ควบคุมภาคพื้นดิน ไพ่แสดงด้านการเงิน ดูจากภายนอกแล้วท่านอาจจะดูเหมือนเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ท่านค่อนข้างใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย โดยไม่คิดเสียด้วยซ้ำ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม หุ้นส่วนคู่ครองมักเอาแต่ใจ มีการทะเลาะเบาะแว้งและระหองระแหงกันบ่อย แต่ก็พอพูดคุยกันรู้เรื่องได้บ้าง ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีเกณฑ์ได้ย้ายบ้าน ขายที่ดินเปลี่ยนรถ พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านจะมีอสังหาริมทรัพย์พอประมาณ แต่ไม่ค่อยมีความสุขในบ้านกันเท่าใดนัก เนื่องจากผิดหวังในความประพฤติของลูกๆ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลทางอากาศหรือเครื่องบิน อาจได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศอีกด้วย ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆจากการเสี่ยงโชคทั้งสิ้น ความสำเร็จที่วาดหวังไว้ต้องรอไปก่อน และมีความล่าช้าเกิดขึ้น สิ่งที่ท่านควรระวัง ท่านจะเกิดความขัดแย้งโดยเฉพาะกับศัตรู แต่มักไกล่เกลี่ยตกลงกันได้ มีเรื่องเสียหายเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือมีเรื่องที่ต้องปกปิด อาจสัมพันธ์กับอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน และท่านจะพบกับปัญหาในเรื่องครอบครัว อาจถูกทอดทิ้ง หรือมีการแยกย้ายกันอยู่สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความร้อนแรงที่ส่งผลต่อความมัวเมาของร้อนที่ผิดแปลก การพนันอบายมุขต่างๆ และลาภผลต่างๆที่ผิดกฎหมาย ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ชอบฝักใฝ่ในอบายมุข ชอบเล่นการพนัน ชอบดื่ม หลงงมงายในเรื่องไสยศาสตร์ แต่มีความใจกว้าง ใจร้อน หากประกอบอาชีพหมอดู จะมีความเจริญและรุ่งเรือง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ได้งานที่ต้องเกี่ยวข้องกับการเดิมพันอย่างมากมาย มีความหลงใหลชื่นชอบในอาชีพหมอดูเป็นพิเศษ หากได้มีโอกาสสังสรรค์เมื่อใด มักจะชอบดื่มสุราเป็นนิจ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านมีเกณฑ์ได้รับความสูญเสียทางด้านการเงิน ท่านจะหมดเงินหมดทองไปกับการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่าย โดยเฉพาะในเรื่องของอบายมุขต่างๆ เช่นการพนัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือคู่รักที่เข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ย ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านควรระวังในเรื่องการคบค้ากับเพื่อนฝูง ท่านจะได้พบกับเพื่อนที่ไม่ดี ชอบฝักใฝ่ในเรื่องอบายมุข ด้านครอบครัว ท่านมักไม่ให้ความสนใจกับลูกเต้าเท่าใดนัก ทำนองว่ารักลูกไม่ถูกทาง ชอบตามใจลูกมากเกินไป จนลูกอาจจะเสียผู้เสียคนได้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลหรือได้ไปศึกษาต่อยังประเทศเพื่อนบ้าน ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภที่ได้มาจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง เช่น การพนันต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังให้ระวังท่านจะเดือดร้อนจากการหลงมัวเมาในอบายมุข หรืออาจพบกับอุปสรรค เกิดปัญหามีความเสียหายค่อนข้างหนัก ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดีและตกต่ำได้ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงการยึดติดในลาภผลและมัวเมาในอบายมุขต่างๆ ผลจากธาตุของท่านจะทำให้เกิดการยึดติด การหลงไหลในสิ่งใดๆ จะมีมากจนกลบฝังเหตุผล ความถูกต้องไปจนหมดสิ้น ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องอบายมุข การพนัน ไสยศาสตร์ หรือหมอดูอย่างงมงาย จนบางครั้งไร้เหตุผล ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ได้รับลาภผล หรือมีรายได้ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ เช่น ได้รับเงินใต้โต๊ะ ไพ่แสดงด้านการเงิน คุณจะได้รับเงินจากอบายมุขต่างๆ เช่น การพนัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ชีวิตครอบครัวของท่านมักไม่ค่อยมีความราบรื่นเท่าใดนัก มีสภาพหมางเมินต่อกัน เหมือนคนที่อยู่ห่างไกลกัน คนละซีกโลก ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะมีความสุข หลงมัวเมาอยู่กับอบายมุขต่างๆ จนลืมครอบครัว เพื่อนฝูงที่ชั่วช้า จะนำพาความเสื่อมเสียเสื่อมทรามมาสู่ตัวคุณและครอบครัว ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล โดยจะได้เดินทางด้วยรถยนต์หรือทางพื้นดิน รวมทั้งการเดินทางทางเครื่องบินด้วย ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภลอยจากการพนัน เช่น ได้ลาภจากที่ดิน ที่เกิดจากการเสี่ยงโชค แต่การหรือความสำเร็จหรือลาภผลใดๆที่ได้มามักจะสูญเสียขึ้นอยู่เสมอ จึงจะได้ลาภผลนั้นมา สิ่งที่ควรระวัง ให้ระวังท่านกำลังมีศัตรูเกิดขึ้นรอบตัว ในเรื่องของทรัพย์สินที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ จะได้รับความเสียหายจากการหลงมัวเมาในอบายมุขต่างๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความละเอียดละออที่นำไปสู่ความสำเร็จ ความรุ่งเรือง จะช่วยส่งเสริมให้มีพลัง แต่ก็ต้องระมัดระวังอย่าประมาทเช่นเดียวกัน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ภายนอกจะดูมีความรอบคอบละเอียดถี่ถ้วนดูเชื่องช้า แต่ภายในแข็งกร้าว ตัดสินใจอะไรจะทำทันทีเป็นคนใจร้อน ไพ่แสดงด้านการงาน ชีวิตของท่านต้องทำงานหนัก มีความเหนื่อยยากลำบากมาก ท่านชอบพบเพื่อนที่มีอายุมากและเป็นผู้ใหญ่กว่า การติดต่อเจรจาต้องอาศัยความละเอียด ทั้งทางด้านงานเอกสารต่างๆ จึงจะประสบผลสำเร็จได้ ไพ่แสดงด้านการเงิน ในช่วงนี้ท่านควรใช้จ่ายอะไรต้องมีความระมัดระวัง ไม่ควรใช้เงินมือเติบ รายรับเข้าช้า แต่จ่ายออกอย่างรวดเร็ว อาจทำให้การเงินของท่านสะดุดได้อย่างกระทันหัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบกับหุ้นส่วนเพศตรงข้าม คู่รักที่มีอายุมากกว่า จะคอยกำกับและดูแลท่านอยู่ทุกฝีก้าว ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่ของท่านมีทรัพย์สินที่เป็นที่ดินมรดกมากมาย แต่มักจะมีแต่ความทุกข์ใจกับลูก และไม่ค่อยมีความสุขในบ้านเท่าใดนัก ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะได้รับความสำเร็จจากการเดินทางไกล อาจได้เดินทางไปศึกษาต่อยังต่างประเทศในเร็วๆนี้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านยังไม่มีโชคลาภและลาภลอยใดๆ ต้องทำงานด้วยลำแข้งของตนเองจึงจะได้รับผลสำเร็จ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะมีศัตรูที่ผูกใจเจ็บและมีความขัดแย้งต่อกันอย่างรุนแรง เขาจะสร้างความเสียหายให้กับท่านเป็นระยะเวลายาวนาน ให้ระวังเกี่ยวกับข้อพิพาทในเรื่องที่ดิน หรือเหตุเพลิงไหม้ โดยมีผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าคอยชักใยอยู่เบื้องหลัง สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงความคล่องแคล่วว่องไวที่เสมือนสายลม ที่ช่วยหนุนนำสิ่งดีๆ แต่ลมแรงที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดความผันผวนต่างๆขึ้นได้ ไพ่บอกความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมีความฉลาดกระฉับกระเฉงคล่องแคล่ว ชอบด่วนตัดสินใจ พูดไม่คิดจนเป็นปัญหาบ่อยครั้ง แต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นจะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยความว่องไวและปราดเปรียว ไพ่บอกด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ของความผันผวนด้านการงานที่เกิดขึ้น งานที่ตั้งความหวังไว้อาจถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน มีเกณฑ์ได้รับความเสียหาย ในเอกสารสัญญาต่างๆที่ไม่สมบูรณ์ และเกิดจากความเสียเปรียบ การติดต่อสื่อสารไม่มีความแน่นอน อาจมีความผิดพลาด มีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้น และอาจผิดนัดกับเพื่อนคู่ค้าต่างๆได้ ไพ่บอกด้านการเงิน เกณฑ์การเงินของท่านมีการหมุนเวียนและมีการผันผวนอย่างรวดเร็ว ให้ระวังอาจได้รับเช็คเด้ง ท่านมีเรื่องหนี้สินที่ต้องเสียเงินเพื่อชำระผัดผ่อนทั้งบ้าน ที่ดิน และยานพาหนะ บ้านที่พัก มักอยู่ในทำเลที่ตั้งไม่ค่อยมีความปลอดภัยเท่าใดนัก ไพ่บอกด้านความรักและเพศตรงข้าม ให้ท่านระวัง ท่านจะพบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม ที่มีการพูดจาไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย ชอบโป้ปดมดเท็จ เชื่อถือไม่ได้เลย ไพ่บอกด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องในครอบครัวของท่าน ไม่ค่อยมีความรักสามัคคีกันเท่าใดนัก มักมีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวไม่ยั่งยืน หากมีบุตร มักจะได้บุตรที่ไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งสอน หากต้องริเริ่มการใดๆ มักจะมีความเสี่ยงสูง จึงไม่ควรลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่บอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านอาจมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลอย่างกระทันหัน ไพ่บอกด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านจะรับความสำเร็จเพียงครึ่งเดียว ท่านจะอับโชค ไม่สำเร็จสมหวังดังใจที่ต้องการได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังเมื่อได้ไพ่ใบนี้ ให้ท่านระวังพฤติกรรมการพูดที่ไม่ค่อยคิดของท่านเข้าไว้ เพราะจะทำให้เกิดอุปสรรคหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ ควรตรวจสอบเอกสารสัญญาต่างๆที่เสียเปรียบ และมีความละเอียดรอบคอบในการตรวจเอกสารต่างๆให้ดี และท่านจะมีเกณฑ์อาจถูกดำเนินคดีฟ้องร้องกันได้ การเจรจามีความผิดพลาด ทำอะไรก็ไม่สำเร็จดังใจในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ ซึ่งไพ่บ่งบอกถึงการพูดจาโผงผาง ความร้อนแรงที่ส่งผลต่อคำพูดวาจา อันส่งผลให้มีพลังตื่นตัวคล่องตัว ไพ่บ่งบอกด้านลักษณะนิสัยของท่านมักเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี มีความคล่องแคล่วว่องไว แต่ขาดความยับยั้งชั่งคิดหรือชั่งใจ มีอารมณ์ร้อน ปากเสียปากไว ไพ่บอกด้านการงาน คุณจะได้งานที่เกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจา การติดต่อ การขาย ท่านจะมีมิตรที่ดี เป็นคนตรง มีการพูดจาที่ตรงไปตรงมาไม่เยินเย้อ ไพ่บ่งบอกด้านการเงิน ในช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินเข้าออกได้อย่างเก่งกาจ และรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์และไม่ติดขัดทางด้านการเงิน ไพ่บอกด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่มีเกียรติสูงศักดิ์ เป็นนักพูดที่มีชื่อเสียง ไพ่บ่งบอกด้านบุตรและบริวาร ท่านมีครอบครัวพ่อแม่และญาติพี่น้องที่มีความรักสามัคคีกัน อยู่ดีกินดีมีบ้านเรือนที่พักอาศัยและยานพาหนะหรูหราฟู่ฟ้า หากต้องการมีลูก ท่านจะได้ลูกที่ดี เป็นอภิชาตบุตร และจะสร้างชื่อเสียงให้กับวงศ์ตระกูลของท่าน และในช่วงเวลานี้ครอบครัวของท่านค่อนข้างจะมีความสุข ไพ่บ่งบอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะรับความสำเร็จจากการเจรจาการติดต่อ หรืออาจมีการเดินทางไกลที่เกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ไพ่บ่งบอกด้านโชคลาภ ท่านจะประสบความสำเร็จและโชคดีในการติดต่อเจรจาการค้าการขาย มีความเจริญรุ่งเรือง กิจการดียิ่งขึ้น ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับอุปสรรคและความเดือดร้อน จากคำพูดคำจาที่ไม่คิด มีความรุนแรง ซึ่งเกิดขึ้นจากโทสะของท่านเอง จนทำให้การเจรจาต่างๆ เกิดปัญหาอย่างใหญ่หลวง ดังนั้นให้ท่านระวังการทะเลาะวิวาท การพูดการจา และการถูกทำร้ายร่างกายอีกด้วย ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป